กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของหลวงพี่โต้งกลางวันเป็นพระกลางคืนเป็นเอหลวงพี่โต้งเองนะครับแกเพิ่งพ้นโทษออกมาได้ไม่นานพ่อแม่ก็เลยให้ไปบวชหวังธรรมะขัดเกลาจิตใจแต่สุดท้ายท้ายสุดหลวงพี่โต้งแกกลับตัวกลับใจไม่ได้หันไปหลงไหลใคร่ดีในรสสวาทของเจ้าตัวเล็กนั่นก็คือยาบ้า WY เม็ดสีส้มๆแรกเริ่มเดิมทีแกก็แค่เสพแค่เติมงานก็พอมีกิจนิมนต์ก็พอได้ปัจจัยในส่วนนี้ไปซื้อยามาเสพมาเติมแต่ในระยะหลังแกเติมเยอะไปหน่อยปัจจัยมันไม่พอเงินมันไม่มีแกก็เลยผันตัวเองเป็นเอเย่นแต่ที่มันพีคแบบสุดๆตอนที่แกออกจากกุฏิตอนที่แกจะออกมาส่งยาก่อนที่แกจะถูกจับกุมมีกุมารทองที่แกเลี้ยงไว้ชื่อว่าไอ้หลงได้ตะโกนบอกแกบอกป้อจ๋าป้อจ๋าอย่าไปป้อจ๋าป้อจ๋าอย่าไปแต่หลวงพี่โต้งแกรั้นแกไม่ยอมเชื่อกุมารแกก็เลยไปจนในที่สุดแกก็ถูกจับกุมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของหลวงพี่โต้งกับไอ้หลงกุมารทองของเขาให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ Hello Test มาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านสังกะเปียวตำบลมะขามเตี้ยอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีในหมู่บ้านแห่งนี้จะมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายนเรศประกอบธรรมอายุ 33 ปีเขาชื่อเล่นว่าโต้งกันเพื่อนก่อนหน้านั้นโต้งเองเป็นนักโทษกันเพื่อนเคยติดคุกติดตารางมาหลายครั้งหลายหนรายพ้อยทั้งตัวบริเวณหัวเขาจะมีรอยกรีดหลายคนอาจจะสงสัยเวลาเจอนักโทษกรีดหัวเขากรีดกันทำไมผมจะบอกแบบนี้นะบางคนอยู่ในเรือนจำเกิดอาการเครียดสะสมเมียเลี้ยวเมียลื่นญาติไม่มาเยี่ยมไม่มีเงินกินกับเพื่อนเขาก็เกิดอาการเครียดวิธีการระบายออกมันมีอยู่2อย่างกันเพื่อนอย่างแรกก็คือไปลงกับคนอื่นออกแนวซาเวียไปหาเรื่องต่อยตีกับคนอื่นลักษณะแบบนี้มันจะยาวอย่างที่2ก็คือทำร้ายตัวเองโดยส่วนมากก็จะกรีดหัวกันเพื่อนบางคนก็กรีดแขนกรีดขาโดยใช้ใบมีดโกนโดยใช้ด้ามช้อนไปรับกับปูนไปฝนกับปูนเพื่อให้เกิดความคมเอามากรีดแขนกรีดขาบางคนก็กรีดหัวกันเพื่อนพอเลือดมันออกมันก็เหมือนได้ระบายมันได้ปลดปล่อยกันเพื่อนเหมือนการหลุดพ้นออกจากความทุกข์มันได้สัมผัสถึงความเจ็บปวดความเจ็บปวดมันมีข้อดีของมันอยู่ข้อหนึ่งข้อดีของความเจ็บปวดคือทำให้เรารู้ว่าเรายังมีลมหายใจอยู่กันเพื่อนความเจ็บปวดบางครั้งก็เป็นเครื่องเยียวยาหัวใจตัวของโต้งก็เลยเลือกใช้วิธีนี้นั่นก็คือการกรีดหัวตัวของโต้งจะมีรอยกรีดบนศีรษะเขากันเพื่อนหลังจากเขาพ้นโทษออกมาคนในครอบครัวพ่อแม่ของเขาก็เลยตัดสินใจให้เขาไปบวชหวังเอาธรรมะเยียวยาจิตใจเขาขัดเกลาจิตใจเขาให้เขากลายเป็นคนดีไม่อยากให้เขากลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมไปเสพยาไปค้ายาอีกคนในครอบครัวก็เลยพาเขาไปบวชที่วัดสังกะเปียวได้ประมาณ2ปีกันเพื่อนหลังจากเขาบวชเป็นพระคนแถวบ้านก็เลยเรียกเขาว่าหลวงพี่โต้งกันเพื่อนแรกๆเลยหลวงพี่โต้งก็เหมือนจะเป็นคนดีไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทำวัดทำกิจนิมนต์ไปเป็นพระน้ำดีอยู่ในระดับหนึ่งกันเพื่อนทีนี้ยาบ้ามันระบาดกันเพื่อนหลวงพี่โต้งเองอดรนทนไม่ไหวกันเพื่อนเดินผ่านวัยรุ่นทีไรกลิ่นมันเตะจมูกกลิ่นมันเตะใจ แกก็เลยกลับไปใช้ยาเหมือนเก่าเหมือนเคยกลับไปใช้เจ้าตัวเล็กเวลาออกบิณฑบาตมันจะได้เดินคล่องคล่องกันเพื่อนเติมทีไรก็ออกบิณฑบาตแต่เช้าเติมทีไรก็สวดมนต์คล่องปลือนี่คือสไตล์ของหลวงพี่โต้งแกก็เติมแกก็เสพอยู่เป็นประจำแต่ตอนนั้นชาวบ้านยังไม่เดือดร้อนเนื่องจากว่าแกเป็นเพียงแค่คนเสพเสร็จแล้วก็กวาดลานวัดนับล้างบาตรให้หลวงพี่ล้างกุฏิให้หลวงพ่อลักษณะเป็นแบบนั้นกันเพื่อนหลังจากหลวงพี่โต้งเสพยามาได้สักระยะหนึ่งปรากฏว่าระบบการเงินแกเริ่มมีปัญหากิจนิมนต์ไม่ค่อยมีกิจนิมนต์ไม่ค่อยมาซองไม่ค่อยถึงเงินไม่ค่อยพอใช้กันเพื่อนแกก็เลยคิดแล้วคิดอีกนอนไปอ่านบทสวดไปคิดยังไงก็คิดไม่ออกจะทำยังไงดีถึงจะหาเงินเพิ่มได้เนื่องจากว่าแกบวชเป็นพระจะออกไปรับจ้างก็คงไม่ใช่จะออกไปทำงานก็คงไม่มีแกก็เลยตัดสินใจผันตัวเองจากคนเสพเป็นคนค้ากันเพื่อนทีนี้ตัวของหลวงพี่โต้งแกเคยติดคุกอยู่หลายรอบหลายคราแกก็เลยรู้จักกับพ่อค้ายาในพื้นที่พ่อค้ายาคนนี้ชื่อว่าไอโกะกันเพื่อนไอโกะเองเคยติดคุกกับหลวงพี่โต้งพอออกมาก็ยังติดต่อกันอยู่เป็นเพื่อนเป็น buddy กันติดต่อกันผ่านโลกโซเชียลไอโกะเองก็อยู่ในพื้นที่ตำบลมะขามเตี้ยกันเพื่อนแต่อยู่กันคนละหมู่บ้านกันเพื่อนพอหลวงพี่โต้งอยากจะขายยาก็เลยติดต่อไปหาไอโกะบอกอยากได้ยามาขายอยากได้ยามาจำหน่ายไอโกะมันก็เลยไม่ขัดพระขอบิณฑบาตไอโกะมันก็เลยจัดให้กันเพื่อนหลังจากนั้นนะตัวของไอโกะเองก็เลยเอายามาให้หลวงพี่โต้งขายแรกๆเองหลวงพี่โต้งก็ขายแบบบางๆขายแบบนิดๆกันเพื่อนเนื่องจากว่าตอนแรกลูกค้ายังไม่เยอะพอบิณฑบาตก็ส่งซิกให้วัยรุ่นในพื้นที่คนใช้แรงงานในพื้นที่ที่เสพยารู้ว่าเขาขายยาผีเห็นผีมันรู้กันอยู่แล้วกันเพื่อนมีการส่งซิกบอกที่วัดของอาตมามีของดีที่กุฏิของอาตมามีงานดีอยากจะได้ไปติดต่อเลยสุดท้ายท้ายสุดนะครับตัวของหลวงพี่โต้งเองก็เลยเป็นเอเย่นในหมู่บ้านแห่งนี้นั่นก็คือหมู่บ้านสังกะเปียวกันเพื่อนแกขายให้เฉพาะคนในพื้นที่คนที่รู้จักเท่านั้นกันเพื่อนทีนี้ประเด็นสำคัญคือตัวหลวงพี่โต้งเองแกเป็นพระแกออกไปส่งยาไม่ได้แกก็เลยใช้วัดเป็นฮาเลมกันเพื่อนเวลามีญาติมีโยมต้องการยาแกก็ให้มาเอาที่วัดแกก็ให้มาเอาที่กุฏิเป็นการขายยาอยู่กับที่กันเพื่อนโดยปกติแล้วนะถ้าคนขายยาอยู่ตามบ้านเขาจะออกไปส่งยาเนื่องจากว่าการเข้ามาที่บ้านมันจะเตะตาเจ้าหน้าที่ตำรวจเตะตาชาวบ้านแป๊บเดียวก็โดนจับกันเพื่อนแต่ตัวหลวงพี่โต้งเองแกเป็นพระแกออกไปส่งยาไม่ได้แกก็เลยเลือกใช้วิธีการให้ลูกค้ามาหาแกแต่เหลี่ยมแกก็พอมีแกขายเฉพาะกลางคืนเพราะกลางวันพระอยู่ในวัดเยอะกันเพื่อนถ้าให้ลูกค้ามาซื้อยาตอนกลางวันเดี๋ยวหลวงพ่อว่าเดี๋ยวหลวงพี่เห็นแกก็เลยเลือกขายยาเฉพาะกลางคืนกลางวันเป็นพระกลางคืนเป็นเอกันเพื่อนสุดท้ายแล้วนะครับการกระทำของหลวงพี่โต้งมันไปเข้าตาชาวบ้านกันเพื่อนวัดอะไรมีแต่คนเข้ากลางคืนกันเพื่อนกลางวันเงียบสงัดไม่ค่อยมีคนเข้าทำบุญแต่พอกลางคืนมาวัยรุ่นขี่เข้าไม่หยุดไม่หย่อนกันเพื่อน ขี่เข้าไปเป็นสายขี่เข้าไปเป็นทางกันเพื่อนเสียงมอเตอร์ไซค์ดังผ่าหมู่บ้านดังแงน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 เข้าไปที่วัดกันเพื่อนเสียงหมาเห่าหมาหอนก็ดังระงมชาวบ้านเขาเดือดร้อนชาวบ้านเขาอดรนทนไม่ไหวสุดท้ายแล้วก็มีการแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่นั่นก็คือสภ.บางละมุงกันเพื่อนบอกให้มาตรวจสอบที่วัดแห่งนี้หน่อยน่าจะมีการขายยาให้กับวัยรุ่นในพื้นที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเองเมื่อได้รับแจ้งเขาก็รนทนไม่ไหวเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านเป็นความเดือดร้อนของคนในพื้นที่เขาก็เลยลงมาดูในพื้นที่มีการซุ่มดูอยู่รอบๆวัดแห่งนี้อยู่หลายวันกันเพื่อนเห็นวัยรุ่นขี่เข้าขี่ออกเขาก็ค่อนข้างมั่นใจว่าวัดแห่งนี้น่าจะมีการขายยายุทธการปราบหลวงพี่โต้งก็เลยเกิดขึ้นในวันที่ 4 เมษายนปีพ.ศ. 2567 กันเพื่อนยุทธการมันเกิดขึ้นแบบง่ายๆเรียบๆเลยกันเพื่อนเนื่องจากว่าการขายยาครั้งนี้มันเป็นการขายยาอยู่ทรงเดียวกันเพื่อนให้วัยรุ่นขี่เข้ามาในวัดมีการนัดรับยากันอยู่ข้างกำแพงข้างเมนตรงนี้เองเจ้าหน้าที่เขาเห็นเขามองดูอยู่กันเพื่อนเขาก็เลยไปดักซุ่มไปดักจับคนที่เข้ามาซื้อยาในวัดแห่งนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงกลางคืนของวันที่ 4 เมษายนพอจับได้แล้วก็มีการพูดการเจรจากันเพื่อนคนที่เข้าไปซื้อยามันเข้าไปซื้อยาครั้งละ5 เม็ด10 เม็ดพอเจ้าหน้าที่จับได้ก็เลยมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันกันเพื่อนเจ้าหน้าที่บอกให้มันไปล่อซื้อบอกให้มันไปขยายผลเดี๋ยวจะปล่อยตัวไปแลกกับ100/2กันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนี้การซื้อขายยาวงการนี้มันเป็นแบบนี้จริงๆเมื่อเราถูกจับจะมีการล่อซื้อมีการขยายผลแลกกับผลประโยชน์ของเราเพื่อแลกกับการปล่อยตัวในกรณีที่จับยาได้น้อยๆแต่ถ้ายาเยอะๆก็ได้100/2เอาไปลดหย่อนผ่อนโทษได้คนที่ถูกจับในค่ำคืนนั้นก็เลยกลายเป็นสายตำรวจแลกกับการปล่อยตัวกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยตบบ่าเบาๆบอกรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปถ่ายเบอร์แบงค์มาเอาเงินไปให้500 บาทบอกว่าเอาไปล่อซื้อเอาไปขยายผลให้หน่อยมีการถ่ายเอกสารแล้วเอาเงินให้กับคนเสพยาให้กับคนซื้อยาที่เข้าไปซื้อยากับหลวงพี่โต้งกันเพื่อนหลังจากลูกค้าของหลวงพี่โต้งที่เกมไปก่อนหน้านั้นได้เบอร์แบงก์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการติดต่อหาหลวงพี่โต้งผ่านแอปพลิเคชันไลน์กันเพื่อนไลน์เด้งดังดึงขึ้นมาหลวงพี่โต้งแกก็ดีใจจะได้เงินไปเคลียร์เขาจะได้เงินไปทำทุนไปซื้อยามาขายต่อตัวของหลวงพี่โต้งกับลูกค้าคนนี้ก็เลยนัดรับยากันบริเวณเมรุข้างวัดกันเพื่อนเป็นสถานที่เปี่ยวเป็นสถานที่มืดกันเพื่อนหลวงพี่โต้งบอกว่าสถานที่แห่งนี้แหละมันเหมาะกับการส่งยาหลังจากนั้นตัวของลูกค้าหลวงพี่โต้งก็ขี่เข้าไปในวัดตัวของหลวงพี่โต้งก็มีการแพ็คยาออกมากันเพื่อน500 บาทตรงนี้ได้10 อันหรือว่า1แถวกันเพื่อนหลวงพี่โต้งแกขายโคตรแพงเม็ดละ50 บาทแต่ถ้ารู้จักกันหลวงพี่โต้งแกจะแถมให้ประมาณ 1-2 เม็ดถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจจากหลวงพี่โต้งกันเพื่อนหลวงพี่โต้งเองนะแกแพ็คยาเสร็จเรียบร้อยแล้วกันเพื่อนพอได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ลูกค้าขี่เข้ามาในวัดแกกำลังจะก้าวออกจากกุฏิกันเพื่อนจังหวะนั้นเองนะเป็นจังหวะที่พีคเป็นจังหวะไสยศาสตร์กันเพื่อนเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นหลวงพี่โต้งแกได้เลี้ยงกุมารไว้ตัวหนึ่งชื่อว่าไอ้หลงกันเพื่อนไอ้หลงเองเป็นกุมารที่หลวงพี่โต้งเลี้ยงมาหลายปีดีดักตั้งแต่สมัยแกเป็นหนุ่มๆตั้งแต่สมัยแกเป็นเด็กเลี้ยงแบบนี้มาโดยตลอดกันเพื่อนมีการให้น้ำแดงกินมีการให้ขนมกินแต่ระยะหลังมามีการถวายบุหรี่กับน้ำโค้กไงไม่ใช่นะอำเล่นเฉยๆกันเพื่อนตัวของหลวงพี่โต้งแกก็เลี้ยงไอ้หลงมาโดยตลอดกันเพื่อนไปไหนมาไหนแกก็เอาไปด้วยจังหวะที่แกก้าวออกจากกุฏิแกได้ยินเสียงแว่วเข้ามาในหูกันเพื่อนพ่อจ๋าพ่อจ๋าอย่าไปพ่อจ๋าพ่อจ๋าอย่าไปนี่คือเสียงของกุมารที่ชื่อว่าไอ้หลงกันเพื่อนไอ้หลงมีการทักเข้ามาในหูในโสตประสาทของหลวงพี่โต้งบอกอย่าออกไปอย่าออกไปมันอันตรายกันเพื่อนจังหวะนั้นเองนะตัวของหลวงพี่โต้งก็หันไปที่ตัวกุมารทองที่แกเลี้ยงไว้กันเพื่อนแกก็มีการพูดการคุยการเจรจากับกุมารทองของแกแกบอกว่าพ่อจะออกไปหาเงินแกบอกว่าพ่อจะออกไปขายยาเดี๋ยวเอาเงินมาตัดยาล็อตหน้าเดี๋ยวไม่มีเสพเดี๋ยวไม่มีเติมยามันจะขาดช่วงยามันใกล้จะหมดแล้วตัวของหลวงพี่โต้งก็เลยตัดสินใจก้าวออกจากกุฏิไปกันเพื่อนสายลมอันแผ่วเบาในค่ำคืนอันเหน็บหนาวในขณะที่หลวงพี่โต้งก้าวย่างผ่านความมืดไปยังเมรุไปยังจุดนัดพบแกได้ยินเสียงแว่วๆมาแต่ไกลมาจากกุฏิของแกเป็นเสียงของไอ้หลงเป็นเสียงของกุมารทองกันเพื่อนเรียกมาแต่ไกลดังมาแต่ไกลบอกพ่อจ๋าพ่อจ๋ากลับมาก่อนพ่อจ๋าพ่อจ๋ากลับมาก่อนอย่าไปอย่าไปเสียงค่อยๆหายไปในความทรงจำในอากาศมีเสียงหมาเห่าลอยมาแต่ไกลลอยมาแบบบางๆห้อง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 มันเห่าอยู่ไกลกันเพื่อนมันก็เลยได้ยินแบบเบาๆตัวของหลวงพี่โต้งแกไม่สนอีราค่ายอีรมแม้ว่าหมาจะเห่าแม้กุมารจะเตือนแกก็ไม่สนใจเดินผ่าความมืดไปเรื่อยๆจนไปเจอกับลูกค้าจนไปถึงบริเวณเมนกันเพื่อนมีการแลกเปลี่ยนกันนะลูกค้าเอาเงินให้แก500 บาทแกก็ให้ยาไป10 เม็ดหลังจากนั้นนะลูกค้าของแกก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบริเวณหน้าเมนไปกันเพื่อนเสียงมอเตอร์ไซค์หายไปกับสายลมจางไปกับความมืดตัวของหลวงพี่โต้งกำลังจะเดินกลับกุฏิจังหวะนั้นเองก็มีเสียงคนดังขึ้นมาบอกว่าหยุดหยุดหยุดนี่คือการจับกลุ่มกันเพื่อนตัวของหลวงพี่โต้งเองโดนจับคาเครื่องโดนจับขณะส่งยากันเพื่อนหลวงพี่โต้งเองแกหน้าถอดสีนิดหน่อยแต่แกก็เก็บอาการเนื่องจากแกผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาพอสมควรกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ค้นตัวแกกันเพื่อนมียาบ้าอยู่จำนวนหนึ่งมียาไอซ์พร้อมอีกต่างหากกันเพื่อนมีบริการ2ขนานกันเพื่อนไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวเล็กหรือว่าเจ้าตัวใหญ่ตัวของหลวงพี่โต้งก็มีกันเพื่อนหลังจากนั้นนะเขาก็คุมตัวหลวงพี่โต้งไปตรวจค้นที่กุฏิตรงนี้เองก็มีอุปกรณ์เสพยามีเครื่องชั่งกันเพื่อนเป็นเภสัชมาตรฐานก็ต้องมีเครื่องชั่งกันเพื่อนคิดจะจ่ายยาคิดจะขายยามันก็ต้องมีมาตรฐาน ลูกค้าจะได้ไม่ตำหนิลูกค้าจะได้ไม่ว่าได้ว่าน้ำหนักขาดว่าน้ำหนักเกิน เนื่องจากว่าหลวงพี่โต้งแกชั่งแบบเป๊ะๆกันเพื่อนพอค้นจบแล้วนะบทสรุปสุดท้ายหลวงพี่โต้งแกมียาบ้าอยู่ประมาณ115 เม็ดแล้วก็มียาไอซ์อยู่ประมาณ 17G กันเพื่อนนี่ก็คือยาที่หลวงพี่โต้งมีในตัวและกุฏิกันเพื่อนเบ็ดเสร็จรวมกันประมาณนี้กันเพื่อนหลังจากหลวงพี่โต้งถูกสึกแล้วนะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยคุมตัวหลวงพี่โต้งมาที่สภ.บางละมุงแล้วก็ลงบันทึกจับกุมมีการแจ้งข้อหาให้กับหลวงพี่โต้ง2ข้อหากันเพื่อน1ก็คือข้อหาเสพยาเสพติดนะครับอันนี้อัตราโทษ1ปี2ก็คือข้อหามียาเสพติดไว้เพื่อจำหน่ายและจำหน่ายกันเพื่อนหลวงพี่โต้งโดนไป2จำหน่ายหลายคนอาจจะงงว่าจำหน่ายกับจำหน่ายและจำหน่ายมันต่างกันยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆกันเพื่อนในกรณีจำหน่ายเดียวนะโทษมันจะน้อยกว่าจำหน่ายและจำหน่ายเนื่องจากว่าศาลเขาจะมองว่าตัวของเรามียาไว้เพื่อจำหน่ายแต่ยังจำหน่ายไม่เสร็จสิ้นกันเพื่อนมันยังไม่สิ้นสุดขบวนการของการจำหน่ายแต่ในกรณีที่มีเบอร์แบงค์มีการล่อซื้อมันเหมือนเครื่องการันตีว่าเราจำหน่ายเสร็จสิ้นแล้วจำหน่ายลุล่วงแล้วมันเสร็จสิ้นขบวนการของการจำหน่ายกันเพื่อนดังนั้นเมื่อขบวนการจำหน่ายมันเสร็จสิ้นแล้วอัตราโทษมันเลยสูงกว่าการครอบครองไว้เพื่อจำหน่ายกันเพื่อนการครอบครองไว้เพื่อจำหน่ายเรายังจำหน่ายไม่เสร็จสิ้นขบวนการมันยังไม่จบแต่ถ้ามีการล่อซื้อเมื่อไหร่นั่นแปลว่าจบกันนั่นแปลว่าเราเป็นพ่อค้าแบบเต็มตัวโทษมันก็เลยเยอะกว่ากันเพื่อนถ้าเป็นจำหน่ายเดียวตัวของหลวงพี่โต้งจะตัดมาประมาณ15ปีรับสารภาพจะเหลือประมาณ10ปีแต่ถ้าเป็น2จำหน่ายเหมือนกับหลวงพี่โต้งโดนในขณะนี้ตัดมาอย่างต่ำๆประมาณ20ปีรับสารภาพก็จะเหลือ15ปีโทษจะต่างกันประมาณครึ่งหนึ่งกันเพื่อนแผลนี้เองหลวงพี่โต้งมีในกระเป๋าแน่ๆไม่ต่ำกว่า15ปีกันเพื่อนรับจบรับเจ็บไปในแผลนี้กันเพื่อนบวชเป็นพระอยู่ดีๆอยากให้ธรรมะขัดเกลาจิตใจแต่สุดท้ายท้ายสุดไปหลงไหลใคร่ดีในรสสวาทของเจ้าตัวเล็กก็เลยต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำอีกหนึ่งครั้งกันเพื่อนนี่ก็คือจุดจบของหลวงพี่โต้งกับไอ้หลงของเขากันเพื่อนหากเพื่อนมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม